สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้ำและครูฟางเช่นเคยค่ะ วันนี้เรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยคมนาคมกันอยู่นะคะ แต่ในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อข้ามทางม้าลายและขึ้นสะพานลอยค่ะ ยานพาหนะที่แล่นอยู่บนท้องถนน ผู้ขับขี่ต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎจราจร เราเองก็เช่นกันนะคะเด็กๆ เมื่อเราใช้ถนนและข้ามถนน เราก็ต้องปฏิบัติตนให้ถูกวิธีเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อเราจะขึ้นสะพานลอยและข้ามทางม้าลาย วันนี้คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับการข้ามถนนมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่ามะลิจอมแก่น ตอนข้ามถนนยังไงดี เราไปดูนิทานกันนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนข้ามถนนยังไงดี
ระวังลูก
ขนมหนูหล่น หนูจะลงไปเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้มันอันตราย เดี๋ยวคุณพ่อเก็บเองนะคะ หนูยืนรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณพ่อถือถุงขนมให้ หนูห้ามเดินลงไปในถนนแบบนี้อีกนะ
ค่ะ สูงจัง ทำไมหนูต้องเดินขึ้นไปด้วยคะ
เวลาจะข้ามถนน หนูต้องข้ามบนสะพานลอยจะได้ปลอดภัย ไม่เสี่ยงโดนรถชนไงลูก
หนูขึ้นก็ได้ อ้าว แล้วทำไมคนนู้น ข้ามใต้สะพานลอยได้อะคะ
จริงๆ แล้วไม่ควรข้ามใต้สะพานลอยนะ ทั้งผิดกฎหมายและเสี่ยงอุบัติเหตุ ถ้ารถมองไม่เห็นอาจจะโดนชน จนบาดเจ็บแขนหักขาหัก หัวแตกได้เลยนะลูก
อุ้ย หนูกลัว หนูไม่อยากโดนรถชนค่ะ
<laughs> หนูก็ต้องข้ามถนนบนสะพานลอยนี่ไง
คุณพ่อคะ ถ้าไม่มีสะพานลอย หนูจะข้ามถนนยังไงคะ
หนูต้องข้ามทางม้าลายนะสิ
ทางม้าลาย ก็ต้องเป็นของม้าลาย แล้วหนูจะข้ามได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> ทางม้าลายไม่ใช่ทางของม้าลายนะลูก แต่เป็นทางที่ทำให้คนข้ามถนน
เด็กข้ามทางม้าลายได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ หนูอยากลองข้ามทางม้าลายไหมล่ะ
หนูอยากข้ามทางม้าลาย
หนูดูนะ ทางม้าลายบางจุดจะมีปุ่มกดขอทางเพื่อข้ามถนน หนูอยากลองกดดูไหมคะ
หนูอยากลองค่ะ
โปรดรอสัญญาณไฟก่อนข้ามถนนทุกครั้ง
อุ๊ย เสียงใครอะ
มันเป็นเสียงอัตโนมัติลูก เพื่อบอกให้เรารอสัญญาณไฟ หนูดูที่เสานั้นสิ ตอนนี้สัญญาณเป็นรูปคนสีแดง หมายถึงยังข้ามถนนไม่ได้ค่ะ
แล้วหนูจะข้ามถนนได้เมื่อไหร่คะ
หนูดูที่สัญญาณไฟบนถนนนะ ถ้าสัญญาณเป็นรูปคนเดินสีเขียว หนูข้ามถนนได้
อุ๊ย สีเขียวแล้วค่ะคุณพ่อ
งั้นข้ามถนนได้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่หนูข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา ดูว่ารถที่วิ่งมาจอดสนิทแล้วหรือยัง แล้วค่อยข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยนะลูก
ค่ะ คุณม้าลาย ขอมาลิข้ามหน่อยนะ เย้ ข้ามถนนสนุกจังเลยค่ะ
มะลิสายมากแล้วลูก ต้องรีบไปโรงเรียนแล้วล่ะ
ค่ะ
เด็กๆต้องข้ามถนนโดยใช้สะพานลอยและทางม้าลายทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ
น้องมะลิเขาก็พาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการข้ามถนนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าวิธีการข้ามถนนด้วยการข้ามทางม้าลายและข้ามสะพานลอย รวมไปถึงการเดินทางเท้า ควรทำอย่างไรบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นสะพานลอยหรือลงสะพานลอยนะคะ เราจะต้องเดินชิดทางขวามือของเรานะคะเด็กๆ และเวลาที่เราเดินอยู่บนสะพานลอยนะคะ เราต้องเดินด้วยความเรียบร้อย ไม่เล่นและขวางทางผู้อื่นนะคะเด็กๆ และเราไม่ควรเล่นหรือปีนบนสะพานลอยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราพลัดตกลงมาได้นะคะเด็กๆ และการปฏิบัติตนเมื่อข้ามทางม้าลาย การข้ามทางม้าลายบางจุดนะคะ จะมีสัญญาณไฟคนข้ามถนน เหมือนในนิทานเรื่องมะลิจอมแก่นนะคะเด็กๆ โดยสัญญาณไฟจะมีอยู่สองสีนะคะ คือสีแดงและสีเขียว ถ้าเป็นสีแดงนะคะ ให้หยุดรอก่อน และเมื่อสัญญาณไฟคนข้ามถนนเป็นสีเขียว เราจึงจะสามารถเดินข้ามทางม้าลายได้นะคะ หรือถ้าไม่มีสัญญาณไฟคนข้ามถนนนะคะ ให้เด็กๆดูที่สัญญาณไฟจราจรนะคะ ถ้าเป็นสีแดงรถหยุดแล้ว เราจึงจะข้ามทางม้าลายได้นะคะเด็กๆ แต่การข้ามทางม้าลายทุกครั้งนะคะ เราจะต้องมองขวา มองซ้าย และมองขวาอีกครั้งนะคะเด็กๆ เพื่อดูว่ารถจอดสนิทแล้วหรือยัง เมื่อเห็นว่ารถจอดสนิทแล้วนะคะ เราค่อยเดินข้ามทางม้าลายนะคะเด็กๆ และในขณะที่เราเดินข้ามทางม้าลาย เราไม่ควรเล่นหรือหยอกล้อกันนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ และการขึ้นหรือลงสะพานลอย และการข้ามทางม้าลายทุกครั้งนะคะ จะต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรข้ามถนนโดยลำพังนะคะ
คนเดินเท้าเป็นอีกกลุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้นะคะ วันนี้มีข้อควรปฏิบัติสำหรับการเดินเท้าและการข้ามถนนให้ปลอดภัยมาฝากค่ะ การเดินบนทางเท้าไม่ควรเดินชิดริมถนน ถ้ามีเด็กมาด้วยควรจูงมือเด็กและให้เดินชิดด้านใน ถ้าไม่มีทางเท้า ให้เดินชิดขอบทางและเดินสวนทางกับรถที่วิ่งมาค่ะ การเดินหรือข้ามถนนในเวลากลางคืน ควรสวมเสื้อผ้าที่มีสีสว่าง เปิดไฟฉายส่องทางเพื่อให้เห็นทาง และผู้ขับขี่มองเห็น การข้ามถนนควรข้ามตรงทางม้าลายสะพานลอย จุดที่มีสัญญาณไฟจราจร ก่อนข้ามควรมองให้รอบด้าน ถ้ามีเด็กควรจูงมือเด็กให้แน่น ไม่วิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด และไม่ใช้โทรศัพท์ขณะข้ามถนนค่ะ การเรียนรู้วิธีเดินเท้าและข้ามถนนอย่างปลอดภัยจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลย เด็กๆสามารถทำกันได้อย่างแน่นอน เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ